ทางสามแพร่ง ทางผีผ่าน ดีหรือร้ายต้องทำอย่างไร ร่ำรวยได้ทางสามแพร่ง ถือว่าเป็นเคล็ดลับมหาเศรษฐี คำว่าทางสามแพร่ง เคยได้ยินเสียงร่ำลือถึงความน่ากลัวของคำคำนี้ บ้างก็เชื่อว่าเป็นทางผ่านของผีที่อยู่ตามทางสามแพร่ง บ้างก็เชื่อว่าเป็นแหล่งชุมชนของสัมภเวสีทั้งหลาย ฟังกันแล้วก็ขนลุก แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ความลับของทางสามแพร่ง แท้ที่จริงแล้วคือฮวงจุ้ยมหาเศรษฐี คำว่าทางสามแพร่ง คือทางถนนที่มีลักษณะพุ่งเข้าชนเป็นรูปตัวทีหรือรูปตัววาย รวมถึงทางโค้งหักศอก ซึ่งถือว่ามีพลังวิ่งพุ่งชนตลอดเวลา พลังที่วิ่งเข้าชนได้แก่กระแสรถที่วิ่งผ่านไป โดยทางสามแพร่งนี้จะมีพลังพุ่งเข้าชนอยู่ตลอดเวลา จึงถือว่าทางสามแพร่งเป็นทางที่มีพลังมหาศาลสะสมอยู่ หากบ้านของเราอยู่บริเวณทางสามแพร่ง ตั้งอยู่ในทิศทางที่ดี เมื่อประทะกับพลังที่พุ่งเข้ามามหาศาล จึงทำให้บ้านเกิดพลังดีมากเป็นพิเศษ ส่งผลให้ผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านมีโชคลาภมากกว่าปกติ เปรียบเสมือนเสาอากาศทีวี ตั้งเสาให้เหมาะสมกับการรับคืน ภาพที่ได้ก็จะชัดแจ๋ว หากว่าบ้านของเราอยู่ในทิศทางที่ไม่ดี แถมยังเจอพลังมหาศาลของทางสามแพร่ง จึงทำให้ไม่ดี มีพลังมากหลายเท่าตัว จะทำให้คนที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นเกิดปัญหาสุขภาพ แถมยังเจอแขกที่ไม่ได้รับเชิญ เช่นสัมภเวสีมาเยี่ยมได้บ่อยๆ ดังนั้นทางสามแพร่งจึงมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ตัวอย่างสถานที่สำคัญที่อยู่บริเวณทางสามแพร่ง ซึ่งทุกท่านรู้จักกันดี ได้แก่ เช่น ศาลเจ้าพ่อเสือ ใกล้ๆเสาชิงช้า กรุงเทพมหานคร ท่านมีความศักดิ์สิทธิ์มาก ซึ่งจะเห็นได้ว่าที่ตั้งของศาลเจ้าพ่อเสืออยู่บริเวณทางสามแพร่ง ซึ่งทางที่พุ่งเข้ามาเป็นทางยาวตรงแล้วพุ่งเข้ามาหาบริเวณที่ตั้งศาลนี้ทำให้มีพลังมากทำให้มีพลังมากกว่าปกติเมื่อมีพลังพุ่งเข้ามาสะสมบริเวณศาลนี้มากจึงทำให้ศาลเจ้าพ่อเสือมีความศักดิ์สิทธิ์มากเป็นพิเศษและด้วยความพิเศษของทางสามแพร่งนี้จึงทำให้สถานที่สำคัญต่างๆมักนิยมตั้งอยู่บริเวณทางสามแพร่งเพราะจะได้รับพลังพิเศษและก่อให้เกิดเจริญรุ่งเรืองอย่างเช่นพระที่นั่งอนันตสมาคมมีถนนยาวตรงพุ่งมาทางด้านทิศใต้ทำให้พระที่นั่งแห่งนี้ได้รับพลังอันมหาศาลซึ่งจะก่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองการจัดวางตำแหน่งสถานที่สำคัญให้อยู่บริเวณทางสามแพร่งไม่ใช่มีเพียงในประเทศไทยเท่านั้นแต่รวมถึงต่างประเทศอีกด้วยเช่นพระราชวังแห่งราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิงในปักกิ่งประเทศจีนอาคารเพนตากอนกระทรวงกลาโหมประเทศสหรัฐอเมริกาจะเห็นได้ว่าสถานที่สำคัญของต่างประเทศก็ตั้งอยู่บริเวณทางสามแพร่งเช่นกันและยังมีตัวอย่างที่เห็นได้ชัดในประเทศไทยบริเวณทางสามแพร่งคือเซเว่นสังเกตได้ว่าเซเว่นมักตั้งอยู่บริเวณทางสามแพร่งทำให้ร้านค้าขายดีมากๆเรื่องพลังอันมหาศาลของทางสามแพร่งนี้เป็นพลังเป็นข้อดีที่ได้เปรียบทำให้ผู้คนส่วนใหญ่เห็นมากจึงทำให้เซเว่นเป็นร้านค้าที่มีลูกค้าเห็นมากเซเว่นจึงชอบตั้งบริเวณทางสามแพร่งดังนั้นร้านค้าบริษัทต่างๆถ้ามาเปิดบริเวณทางสามแพร่งก็จะดีมากและต้องมีทิศทางที่ดีช่วยเสริมอีกด้วยแต่อย่างไรก็ตามหากทางสามแพร่งเป็นบ้านพักอาศัยส่วนตัวอาจไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะทางสามแพร่งจะมีคนพลุกพล่านไม่เหมาะกับการพักผ่อนของบ้านส่วนตัวดังนั้นบริเวณทางสามแพร่งเป็นตำแหน่งที่รับแรงปะทะมากเป็นพิเศษหากรู้จักนำแรงมาใช้ให้ถูกทางได้แก่ทำธุรกิจค้าขายย่อมได้ประโยชน์ถือว่าทางสามแพร่งเป็นคุณประโยชน์มากถ้ากล่าวถึงผลเสียก็มีเช่นกันต้องเลือกและดูทิศทางที่เหมาะสมให้ดี ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ